ข้อดีของการทำสตาร์ทอัพเลยเนี่ยคือเราจะ get hand dirty สุดๆ เพราะว่ามันไม่มีใคร set process อะไรในบริษัทนั้นเราเข้าไปเราก็สามารถ willing ที่จะ set process ให้กับบริษัทได้ มันเป็นที่ที่ดีมากๆสำหรับ grow skill ตัวเองแบบ grow your own skill อันเนี้ยสำหรับเด็กจบใหม่ ผมส่วนตัวผมผมก็แนะนำเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นแบบ tough start นั่นแหละเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วมีแรงเยอะเราก็ทำได้เยอะหน่อย
Palowans Podcast May the Tech Force be with you.
สวัสดีครับคุณผู้ชม speaker ของเราในวันนี้ก็คือพี่ตั๋ง Lead ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer จาก PALO IT Thailand นั่นเองครับ พี่ตั๋งเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานสายดีไซน์มา สิบ กว่าปีแล้วครับ มีทั้งสตาร์ทอัพ มีทั้งองค์กรใหญ่ๆ มีทั้งการเป็น consult ใน Palo เอง สวัสดีครับพี่ตั๋ง
สวัสดีครับ
พี่ตั๋งรบกวนเล่าประสบการณ์ที่ผมเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยลองขยายความหน่อยว่าทำอะไรมาบ้าง มีของดีอะไรบ้างครับ
อ่ะโอเคครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็อย่างที่ว่าที่เราคุยกันคือ topic ของเราวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องของอ่าประสบการณ์การทำงานของผมละกันในบริษัทของสามสเกลในการทำงานว่า Designer ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เนี่ยในแต่ละสเกลบริษัทเนี่ยเขามีข้อดีข้อเสียไงทำงานแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็งั้นอ่าอย่างที่บาโก้เล่ามาเดี๋ยวผมขอเล่าจากตัวเรื่องของประสบการณ์เองก่อนละกัน ก็คืออย่างที่ผ่านมาผมทำงานมาหมดประมาณ สิบ สิบ กว่าปีได้ละแล้วก็อยู่ใน design field มาตลอดนะเมื่อก่อนเป็น architect แล้วก็เพิ่งย้ายมาเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ห้า ปีที่แล้วได้ครับแล้วก็ที่แรกที่เริ่มทำงานเนี่ยก็จะเป็นสตาร์ทอัพนะครับอยู่ที่สเปนก็คือสตาร์ทอัพมากๆ ผมเป็นลูกจ้างคนแรก ซึ่งตัวสตาร์ทอัพเนี่ยผมขอเล่าเล่าในส่วนของตัวสตาร์ทอัพก่อนละกันว่า nature ของการทำงานสตาร์ทอัพเนี่ยในฐานะ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมจะพูดแค่ข้อดีข้อเสียละกันทุกคนจะได้เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับให้น้องๆ หรือคนที่สนใจอยากย้ายงานเนี่ยเขามีไอเดียว่าเขาควรจะไปที่ไหนและที่ไหนมันเหมาะสมกับเขาบ้างนะครับก็จะเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวบางบางคนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปบ้าง แต่ก็อันนั้นก็แล้วแต่ผู้ชมละกันอันนี้ของอันนี้เป็นประสบการณ์ผม
เดี๋ยวให้เขาคอมเมนต์ตอบว่าไม่เห็นด้วยยังไงครับ
ได้ครับ ก็ผมขอพูดข้อดีของการทำสตาร์ทอัพก่อนละกันนะครับว่าการทำสตาร์ทอัพที่แน่ๆเลยอ่ะคือบริษัทเขาที่เราเข้าไปเนี่ยทุกคนเนี่ยเขา willing ที่จะรับฟังสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ข้อดีของการทำสตาร์ทอัพเลยเนี่ยคือเราจะ get hand dirty สุดๆ เพราะว่ามันไม่มีใคร set process อะไรในบริษัทนั้นเราเข้าไปเราก็สามารถ willing ที่จะ set process ให้กับบริษัทได้ เราสามารถ drive design process ได้ เราสามารถ drive product ในสิ่งที่อยากทำได้ เพราะฉะนั้นการ bring user centric design เข้าไปในตัว startup เองเนี่ยถือว่าไม่เป็นเรื่องยาก ก็คือถือว่าเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าเนื่องจากบริษัทมีสเกลขนาดเล็ก เรา set up path ให้เขาได้นะครับ อันนั้นเป็นข้อดีอย่างแรกของ startup ครับผม
มีมีคำถามนิดนึงครับ พี่ตั๋งพอจะมีตัวอย่าง สตาร์ทอัพที่จะยกตัวอย่างได้ไหมว่าพี่ตั๋งเข้าไปช่วยลูกค้าเจ้านี้ทำอะไรพอจะมีแบบ
อ่ะงั้นผมก็เอาของผมแล้วกัน ก็ตอนนั้นที่ผมทำเนี่ยอยู่ที่สเปนมันเป็นอ่ามันเป็น Health Innovation Industry นะครับ ก็คือมันเป็นสตาร์ทอัพที่เขาทำเรื่องของอ่าการออกออกกำลัง แล้วก็เรื่องของการฟิตเนสแล้วก็อ่า dietary nutrition ครับก็คือ ข้อดีของการทำตรงนั้นเนี่ยที่ผมบอกด้วยความที่บริษัทน่ะมันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะข้อดีของมันคือ stakeholder คนเนี่ยมีvision ใน product เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เขารู้ว่า Product เดินหน้าไปทางไหน เขาเห็น Impact ของ User Center Design ได้ดี เขาเห็น Impact ของ ยู ไอ ยู ไอ Design ได้ดี และ Stakeholder ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมใน Product นะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลา มาบอกเขาว่า เฮ้ย Human Center Design มันดีอย่างนี้นะทำไมต้องใช้ Human Center Design เพราะทุกคนน่ะ อยู่ใน Product อยู่แล้ว แล้วเราสามารถ bring collaboration เนี่ยได้เยอะขึ้น ทุกคนสามารถ collaborate ในการสร้าง one product นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับบริษัทใหญ่ที่การทำ Product อาจจะ คนแค่คนกลุ่มเดียวที่เหลือไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่ในขณะที่ Startup เนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นที่ที่ดีมาก ๆสำหรับ grow skill ตัวเองแบบ grow your own skill เพราะว่า อยู่ใน Startup เนี่ยคุณต้องทำทุกอย่างก็คือคุณมีมีหลาย hat อะบางทีคุณอาจต้องเป็น พี โอ บางทีคุณอาจต้องเขียน user story บางทีคุณอาจต้องดีไซน์บางทีคุณอาจต้องทำ user research พูดง่ายก็คือคุณได้ทำทุกอย่าง อันเนี้ย
ครับ
สำหรับเด็กจบใหม่ ผมส่วนตัวผมผมก็แนะนำเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นแบบ
ครับ
tough start นั่นแหละเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วมีแรงเยอะเราก็ทำได้เยอะหน่อย
อืม
อันเนี้ยคือข้อดีหลักๆนะครับ
สำจริงๆสำหรับ tech ก็เหมือนกันนะครับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ take note นะครับ
อืม
จบปุ๊บทำงานสตาร์ทอัพก่อนนะครับ
อืม
แล้วค่อยมาสมัครกับ
ใช่
Palo
<laughs> ดี อีกอันนึงเนี่ยที่ผมชอบเลยของ Startup ก็คือ มันเป็น opportunity ของตัวเราเองเนี่ยที่เราจะ build our own business ได้ ถูกไหมเพราะว่าเรามองว่าเขาทำ business ยังไงตั้งแต่ศูนย์
อืม
จนที่เขา success product เขาสู่ตลาด อันนั้นน่ะเราก็ practice ตัวนั้นน่ะมาใช้อันไหนดีเราทำอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำแล้วก็จะข้อดีมาใช้สร้าง
อืม
business ของเราเอง
อืม
ครับอันนี้ข้อดีของ startup อันนี้ผมมาพูดข้อเสียมั่ง ข้อเสียเมื่อกี้จริงๆผมผม mention ไปแล้วเรื่องของการมี many hats เพราะฉะนั้นเนี่ย work life balance ของ startup เนี่ยค่อนข้าง tough เพราะว่าหนึ่ง product เนี่ยทำทำหลายอย่างมากหนึ่งคนทำหลายอย่างมาก อย่างที่สอง startup เนี่ยมีbudget ที่น้อย เพราะฉะนั้น การที่จะ innovate อะไรหรือการที่จะ ทำ process อะไรขึ้นมาหรือแม้กระทั่งเวิร์กช็อปอย่างหนึ่งเนี่ย resource มันจะ limited มาก อย่างผมขอยกตัวอย่างผมละกันสมัยที่ผมอยู่สเปนเนี้ยผมอยู่สเปนผมพูดภาษาสเปนไม่ได้ละอันนั้นคือหนึ่งละ ผมพูดได้ภาษาอังกฤษ ผมก็ต้องใช้วิธีที่ผมจะทำ user research เนี่ยผมต้องเข้าไปที่ LinkedIn แล้วก็หาคนที่มีโปรไฟล์เกี่ยวกับพวก health หรือ fitness นะพวกเนี้ย
เข้าไปไหนนะพี่
LinkedIn ครับ
LinkedIn โอเค
random สุดๆ ผมเข้าไป LinkedIn แล้วผมก็ direct message ไปเลยแบบเนี่ยผมอยากขอความช่วยเหลือหน่อยคุณช่วยช่วยมาแบบเออให้สัมภาษณ์อะไรอย่างหน่อยหน่อยได้ไหมนี่นะเพราะผมกำลังทำแพลตฟอร์มอยู่
อืม
แต่คือคนที่นั่นนะเขาก็ใจดีอ่ะเขาก็มีหลาย
อืม
ๆ คนที่ให้ความช่วยเหลือผมก็มาให้สัมภาษณ์ให้ผมทำ user research ทำให้ผม interview สิ่งที่ผมตอบแทนเขาได้บางทีแค่กาแฟหรือแบบแค่ดินเนอร์ซึ่งมันก็ไม่ค่อย professional เท่าไหร่ แต่คือเราก็ทำได้ดีสุดในฐานะที่เราเป็น
พี่ต่างมีแบบ
สตาร์ทอัพนะครับ
ชวนคนจากที่ยิมไปทำ user research บ้างไหม
เพียบนะฮะ
อ๋อโอเค
ครับผมก็คือคนที่เป็นเทรนเนอร์ที่นั่นแหละก็คือเป็นหนึ่งในนั้นใช่เราเห็นโปรไฟล์ LinkedIn เราก็รู้แหละถ้าเขาพิมพ์ภาษาอังกฤษเยอะเราก็ imagine ละคนนี้มี potential พูดภาษาอังกฤษได้เราก็ทักไปอย่างเงี้ยเขาก็ให้ความช่วยเหลือ
อืม
อืมครับแล้วก็ข้อเสียอย่างที่บอกก็คือเรื่องของ
เยี่ยมครับ
งานเยอะไม่มี work life balance ถือ many hats นะครับทำไปอีกข้อเสียหนึ่งอย่างหนึ่งเลยที่ผมเจอมาในช่วงแรกของการทำสตาร์ทอัพเนี่ย owner ไม่มีเขาไม่มีความเข้าใจในเรื่องของ design thinking เลย
อืม
ซึ่งฟังดูเหมือนว่ามันมันยากนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว owner เขาคือผู้ตัดสินใจถูกไหมครับถ้า
อือฮึ
owner เขาไม่มีความเข้าใจหรือเขาไม่ buy in เนี่ย role ของคุณเนี่ยที่เป็นดีไซเนอร์คือคือคือการทำ ยู ไอ ให้เขาชอบอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มีข้อดีข้อเสียมันมีความเสี่ยง แต่บริษัทที่ผมเข้าไปเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์กว่าจะจูนเรื่องของ
อืม
user design เอ้ย user center design ให้กับเจ้านายผมได้อย่างเงี้ย
อืม
ครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ run smooth ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันมี collaboration มากขึ้น มี creativity ในการทำงานที่มากขึ้นครับแล้วก็ส่วนตัวผมผมว่าเป็น good start ว่าผมได้ทำทุกอย่างจริงที่บอก research ยู
ครับ
เอ็กซ์ ยู ไอ ทำหมด มันอาจจะทำออกมาได้ไม่ดี เพราะผมยังเด็กอยู่ แต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คือ good start point ของผมครับ
ครับ
ครับอันนั้นก็เป็นของ start up ก็ประมาณนี้ครับ
เยี่ยมครับเอ่อผมจะถามว่า ในตอนนี้บริษัทนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้บริษัทนั้นตอนนี้ก็คือ Product เนี่ยเขาก็เอาไป launch แล้ว แต่ว่า Product เนี่ยถูกไป launch ที่ ที่สเปนแล้วก็โปแลนด์แค่ สอง ประเทศ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีประชากร น้ำหนักเยอะที่สุดในยุโรป
ครับ
ครับ
ดีครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมก็เริ่มเริ่มต้นมาจากทำสตาร์ทอัพเหมือนกันครับ
ครับ
ทีนี้ครับองค์กรขนาดถัดมาตะกี้เราพูดถึงสตาร์ทอัพและขนาดเล็กทีนี้เป็นองค์กรถัดมาที่มีขนาด ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วกันไม่ใช่ขนาดแบบสตาร์ทอัพแล้วเราอาจจะข้ามพวก เอส เอ็ม อี ไปเนาะเราก็ไปที่ องค์กรที่พี่ตั๋งเคยทำมา
อ่ะ
ก็คือขนาดใหญ่ครับเป็นยังไงครับทำงานองค์กรขนาดใหญ่ในฐานะ ดีไซเนอร์ feeling ตอนแรกที่เข้าไปเหยียบบริษัทขนาดนั้น
อ่ะโอเคครับก็จริงๆก็สำหรับบริษัทขนาดใหญ่ อ่ะเดี๋ยวผมเล่า background บริษัทกันละกัน คือผมหลังจากที่ผมออกจากสตาร์ทอัพจากสเปนมาเนี่ยผมก็กลับมาอยู่ที่ไทย แล้วก็โชคดีได้เหมือนแบบได้ไปเป็น contractor นะก็คือเหมือนเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับ
อืม
เหมือนประมาณว่าคงคงอยากจะลองดูว่าดีไซเนอร์มันสำคัญไหมกับบริษัทเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
บริษัทที่ผมเข้าไปอ่ะเป็น top สิบ ของ Fortune ห้าร้อย เป็น oil and gas company บริษัทหนึ่ง
โอ้ย
ฮะถ้าถ้าถ้ารู้จัก Fortune ห้าร้อย ก็จะรู้แหละว่ามันเป็นบริษัทไหนครับ ก็ บริษัทที่เข้าไปเนี่ยเป็นองค์กรที่ใหญ่มากนะครับ ข้อดี ข้อดีเอ่อข้อดีของการทำงานที่เนี่ยหนึ่ง ผมมองว่าเราข้อดีของการทำงานที่เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ในบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย อันนี้ผมโทษที่ผมขอเล่า background ก่อนแล้วกันผมเป็นดีไซเนอร์คนแรกเลยที่เขาจ้างเข้าไปในในประเทศไทย คือเขามีดีไซเนอร์อยู่แล้วแหละแต่ว่าอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ยุโรปแต่ผมเข้าไปคนแรกในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะถูกเพ่งเล็งเยอะพอสมควรนะแต่คือข้อดีของการข้อดีของการทำงานบริษัทใหญ่เลยอย่างแรกเนี่ยผมมองว่าเขาให้เวลากับพนักงาน
อืม
แม้กระทั่งคุณเป็นอยู่เป็น contractor จริงๆอ่ะเขาก็ยังให้เวลาคุณเพื่อที่จะ prove ตัวเอง เพื่อที่จะหา creativity หรือว่าหรือว่าแบบ productivity ให้กับ workplace เนี่ยมันมันค่อนข้างมีเยอะเพราะว่าเขาจะให้เวลาการทำงานเราเยอะ เราสามารถโฟกัสการทำงานได้มากขึ้น แล้วเราก็ทำงานได้ in depth มากขึ้นนะครับ ข้อดีอย่างที่ สองสำหรับคนที่เป็น ยู เอ็กซ์ เอง หรือคนที่เป็น ยู ไอ เองเนี่ยที่เขาจะชอบเนี่ยคือเขาจะรู้รู้จัก product ในเชิงลึกมาก ๆ เพราะว่ามันคือ
อืม
industry เดียวที่เขาต้องการจะโฟกัสแล้วทำอยู่เพราะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมชอบของการทำบริษัทใหญ่เนี่ยคือ การเป็น in-house ยู เอ็กซ์ ละกันพูดใช้คำว่าเป็น in-house ยู เอ็กซ์ กันเราจะเข้าถึงตัว
อืม
product อะได้ง่ายมาก ๆ เพราะว่าเราสามารถเข้าถึง stakeholder ได้ทันที ข้อมูลที่ส่งผ่านมาให้เราอะคือข้อมูลที่มาจาก user จริง หรือข้อมูลที่มาจาก
อืม
stakeholder จริง หรือว่ามาจาก business analyst จริง ๆ ไม่มีการส่งผ่านข้อมูลอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นการเข้าถึง user หรือการทำ test หรือการทำ prototype เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมาก ๆสำหรับบริษัทใหญ่ๆนะครับ แต่ อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ผมชอบในบริษัทใหญ่ก็คือมีเรื่องของ opportunity ในการเปลี่ยน role วันนี้ผมบอกผมเป็น ยู เอ็กซ์ วันพรุ่งนี้ผมอาจผมบอกผมอยากไปทำ research อย่างเดียว อีกวันหนึ่งผมอาจจะอยากทำ ยู ไอ อย่างเดียว หรือแม้กระทั่งผมสามารถจำไปทำ พี โอ ได้เลย อันนี้มันจะเป็น เพราะบริษัทใหญ่เนี่ยเขาจะมี structure ในการแบบ adjust role ของคนได้ได้ตลอดเวลา เพราะเขาอยากให้คนเนี่ยอยู่กับเขาเป็นนาน แล้วก็ grow ไปในภายในบริษัทเขาเหมือนเขาต้องการ build เราจริงๆ เพราะอันนี้คือข้อดีของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ invest ในตัวพนักงานค่อนข้างเยอะ จะมี training time มีนู่นนี่นั่นให้ค่อนข้างที่จะเป็น portion ที่ใหญ่พอสมควร อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของบริษัทใหญ่ที่ที่ผมมองว่า
ครับ
ว่าว่าเป็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ก็คือไม่ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันเหมือนสตาร์ทอัพ สามารถแบ่งเวลาได้ค่อยๆสลับไม่ต้องแบบทำแบบพร้อมกันทีเดียว
อ่าใช่ไอเดียของบริษัทใหญ่ๆส่วนจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าช่วงแรกผมเข้าไปเรื่องเดียวเนื่องจากผมมีคนเดียวผมก็เลยทำหลายๆอย่างแต่พอพอพักหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มเซ็ตตัวละเซนทีมผมเริ่มใหญ่ขึ้นละงานของแต่ละคนน่ะมันก็จะเริ่ม specific มากขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะมีเวลาที่จะ develop specific skill เนี่ยได้เยอะขึ้นแล้วคุณจะรู้จัก product ได้มากขึ้น
แล้ว work life balance เป็นไงบ้างครับตอนทำงานที่นั่น
อ๋อถ้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใช่เลยครับเรื่อง work life balance ของบริษัทเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่า เพราะอย่างที่ผมบอกเพราะว่าเขาจะให้เวลากับ Product เนี่ยอย่างสมมติ timeline Product หนึ่งเนี่ยเราอยู่ในบริษัท Start up เนี่ยอยู่ต้องใช้เวลาแค่เดือนเดียว แต่บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะใช้เวลาหนึ่งปี
อืม
ในขณะที่คุณสามารถทำได้แค่เดือนเดียวนะแต่บริษัทขนาดใหญ่ก็สามารถทำภายในสองปีได้หรือหนึ่งปีได้
อืม
สาเหตุจริงๆแล้วมันมัน ที่ผมด้วยด้วย opinion ผมนะเพราะว่า บริษัทขนาดใหญ่เขา take zero risk ครับเขาไม่อยาก
อืม
take risk ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดมันเลยทำให้เขาใหญ่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ take risk ไงเพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำมันมี procedure เพราะฉะนั้นการ develop หนึ่ง product เนี่ยมันใช้เวลานานเพราะว่า one mistake เนี่ยมันสามารถแบบ cause big impact ได้เลยในขณะเดียวกัน
อืม
แบบ small thing small good design เนี่ยมันก็สามารถ create impact ได้บริษัทใหญ่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเลยมีเวลาให้เรามากขึ้นในการทำงานแล้วก็ make sure ว่า product เนี้ยมัน solid จริงนะ product เนี้ยมันมี
ครับ
value จริงนะใช่แต่ว่าเราก็จะไปเสียเวลาการทำงาน ซึ่งมันก็จะ bring มาอยู่ที่ข้อเสียมาทำให้เราเบื่อ product เพราะว่าในขณะที่เรามองว่าเฮ้ย product นี้คุณทำแค่เดือนเดียวก็เสร็จแล้วมาทำอะไรตั้ง สองสาม ปี
อืม
ถูกไหม <laughs> มันก็กลายว่าคุณไปเสียเวลากับหนึ่ง product เนี่ยมากเกินไปโดยที่ไม่จำเป็นมันทำให้เราเนี่ยเบื่อการทำงานในบริษัทใหญ่ๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเรื่องของ zero risk เนี่ย เพราะว่าการจะการจะ make decision หนึ่งครั้งเนี่ยบางทีมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยมันอยู่ที่ กฎหมาย มันอยู่ที่ government อยู่ที่แบบ data privacy การทำ action หนึ่ง action มันมีการ approval หลาย process มากกว่าคุณจะได้ดีไซน์หนึ่งชิ้นออกมาทั้งๆที่คุณสามารถจบได้ภายในวันเดียว
ครับ
คุณก็สามารถจบได้ภายในหนึ่งเดือนได้อย่างง่ายดาย ถ้าอยู่ในบริษัทใหญ่ๆครับ
อืม โอเคครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นปัญหาบริษัทใหญ่เลยนะก็คือ มันจะ high competition สุดๆเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเขาต้องการจะเลี้ยงคนถูกไหมครับพอคนเขาอยู่นานๆเนี่ย เขาก็ต้องเหมือน เหมือนแบบ defend ตำแหน่งของเขาหรือนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่
อ่า
take risk เหมือนกัน
ครับ
อย่างที่บอกการ bring human centered design เข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของเขาถูกไหมครับบริษัทถูกตั้งมาแล้วร้อยปีร้อยปีที่แล้วยังไม่มี
อืม
human centered design ทำไมวันนี้ คุณต้องมีคุณต้องเป็นทำไมถึงผมถึงต้องมี human centered design วันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นดีไซเนอร์เข้าไปในบริษัทใหญ่เนี่ยคุณต้อง make sure ว่าคุณนะสร้าง impact ให้เขาได้จริงคุณสามารถ ให้ stakeholder หรือคนที่เป็น business เนี่ยเห็นว่า ยู เอ็กซ์ เนี่ยมี value กับ product ของจริงเพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องมีวิธีในการจัดการสิ่งสิ่งนี้ครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งงานที่คุณทำเนี่ย คุณมองว่ามี big impact แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่สามารถ measure impact นั้นได้เลยก็ได้
อืม
โดยจาก process ของการทำงานที่มันนานเกินไปถูก release ทีละ small small release อย่างเงี้ย impact ที่เราเห็นมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมาก
ก็เหมือนแบบละลายแม่น้ำไปไม่เห็นเลย
ก็อาจจะไม่ถึงกับละลายแม่น้ำแต่บางทีอ่ะอย่างอย่างยกตัวอย่างบริษัทผมนี้ที่เคยทำบริษัทเก่าเนี่ยครับมันเป็น บี ทู บี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม
customer base มันก็คือน้อย
อืม
หลักร้อยหลักพัน แต่แต่คือเงินที่ได้มามันก็หลายพันล้านใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยเราอาจจะแบบ measure ไม่ได้ ในขณะที่ end product company base user สิบ ล้านเงี้ยมันก็ easy to measure มันเห็น impact ง่ายกว่า อะไรเงี้ยก็เป็น
ครับ
ข้อเสียของบริษัทใหญ่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ตั๋งก็ มาทำงานที่พาโลครับออฟฟิศ PALO IT Thailand เป็นไงบ้างครับ
อ่ะ ครับ
ไหนลองแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
งั้นเดี๋ยวผม ก็จริงๆ สาเหตุที่ผมออกจากบริษัทใหญ่เนี่ยก็คือข้อเสียที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้แหละ เพราะว่ามันทำงานนานเกินแล้วมันก็น่าเบื่อเกิน ผมใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่กับ
ครับ
Product Product เดียว ก็พอมาเป็นเอาผมขอพูดในเชิง consultant กันละกันยังยังไม่ต้องพาโลก็ได้ครับอย่างอย่างในเชิง consultant เนี่ยผมอยากสาเหตุหนึ่งที่ผมออกมาเลยเพราะผมหนึ่งผมอยากจะได้ จับ Product ในหลาย ๆ ธุรกิจเราจะได้ get hands on ใน different product แล้วก็ timeline ในการทำงานของเราเนี่ยมันไม่ยาวถูกไหมฮะเพราะว่าเรา
อืม
based on customer contract เราอาจจะอยู่กับเขา
ครับ
หก เดือน เราอาจจะอยู่กับเขา เจ็ด เดือน อย่างมาก worst case อาจจะแค่ปีหนึ่งหรือ สอง ปี แต่ทีนี้บริษัทมันก็จะมีการ rotate คนเข้าออกอยู่แล้ว เพื่อให้เราได้ไปทำโปรเจกต์อื่นๆ เพราะเนี้ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีมากๆของ consultant ที่เราจะได้แบบ get hands on ในหลาย ๆ ธุรกิจ สอง มันก็ดีกับ connection ด้วย เราก็จะได้เจอลูกค้าหลาย ๆ ประเภท เราก็ได้เจอคนเยอะมากขึ้น ในขณะที่เราทำงานบริษัทองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเราก็เจอแต่คนเดิมๆ
อืม
ถูกไหมครับ อันเนี้ยมันก็คือเป็นข้อดีของการทำ consultant แล้วก็มันทำให้เราเนี่ย ได้ เรียกสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ เราได้เจอรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปตลอด
อืม
ถูกไหมครับ
ชอบเหมือนกัน
วันนี้ผมทำงานกับบริษัท A เขาทำงานแบบหนึ่ง ในฐานะที่ผมเป็น consultant ผมจะทำยังไงให้เขา improve ผมจะทำยังไงให้ผม adjust เข้าไปอยู่ใน environment เขาได้
อืม
เพราะฉะนั้นที่บริษัท B ก็มี procedure การทำงานแบบหนึ่ง เราจะ improve ให้เขาได้ไง แล้วเราจะ learn จากเขาได้ไง อันนี้มันก็เป็นความสนุกของของการมัน การทำ อะไรครับการทำ
Consult
consult ครับ ซึ่ง consult ของที่เนี่ยก็คือเราก็ทำเป็นเหมือนแบบเป็น full stack เนอะเพราะฉะนั้นข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ย ที่มันจะช่วยผม grow ในอนาคตได้เลย คือผมสามารถเห็นครบ loop ของการทำงาน จาก colleague ที่เป็น professional ทุกคน เพราะว่าคนที่เป็น consultant ได้เนี่ยผมมองว่าเขาต้องมีความเป็น specialist พอสมควร ก็เท่าว่าเพื่อนๆที่อยู่ในออฟฟิศผมเนี่ยก็เป็นคนเก่ง ผมก็สามารถเรียนรู้จากคนเพื่อนๆได้เหมือนกัน ถูกไหมครับเพราะทุกคนมีโฟกัสใน
อืม
area ที่เขาทำผมก็อยากรู้อะไรก็สอบถามเขา
ครับ
ครับแล้วก็ อืม เราสามารถอีกอันหนึ่งที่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 เราชอบที่สุดเลยคือ เราสามารถเป็นคนออกแบบ process การทำงานได้ถูกไหมครับ เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจ้าง consultant เข้าไปเพราะเขาขับเคลื่อนช้า เขาต้องการให้ consultant อย่างเราเนี่ย small small team เราเนี่ยเข้าไปขับเคลื่อนเขา เพราะฉะนั้นเราจะสามารถ bring process เข้าไปให้เขาได้ เราสามารถ train เขาได้ เราสามารถสอนเขาได้ แล้วเราเนี่ยสามารถสร้าง big impact ให้เขาได้ สาเหตุหนึ่งที่ผมผมผมอยากเป็น consultant เนี่ยเพราะผมเคยเห็นการสร้าง big impact ของ consultant เจ้าอื่นมาในบริษัท enterprise ที่ผมเคยทำอยู่ ผมเห็นเลยว่าวันแรกที่ consultant เขาเข้ามาเนี่ย กับวันสุดท้ายที่เขาออกไปอ่ะตัวผมเองอ่ะ improve ได้มากแค่ไหน ผมก็เลยมีความคิดว่าเออวันหนึ่งผมอยากจะเป็น consultant บ้าง เพราะผมอยากจะทำอย่างนี้ได้บ้างให้กับบริษัทใหญ่ๆครับผมก็เนี่ยเป็นข้อดีและเป็น challenge นะครับแต่อย่างข้อเสีย ของ consultant ละกันที่ผมที่ส่วนตัวเลยผมมองว่า stress นะครับความเครียดของ responsibility ถูกไหมครับ เพราะว่า เราไม่ได้เพียงแค่ต้อง serve customer อย่างเดียว เราก็ยังมี stress ของความเป็น consultant ของเราเองด้วยของ company ของเราเองด้วย แล้วก็เราไม่ได้รับ feedback จากคนเดียวแล้ว เมื่อก่อนเรารับ feedback จากบริษัทของเราถูกไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมต้องรับ feedback จากลูกค้า เพราะฉะนั้น expectation ที่เขามีต่อเราเนี่ยมันสูงกว่าคนที่เป็น in-house อยู่แล้ว เพราะว่าเขาจ่าย extra money ให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้อง make change เราต้อง willing ที่จะ make change ให้ได้ อันนี้มันก็เป็นความเครียดหลักๆ แล้วก็ บางทีมันก็จะมีเรื่องของ industry ที่เราอาจจะไม่ชอบ
อืม
ถูกไหมครับ เพราะว่าเราเป็น consultant เราก็คงเลือกงานไม่ได้ อันไหนเราอยากอันไหนที่ เขาให้เราทำเราก็จำเป็นต้องไปทำมันก็อาจจะมีเรื่องเนี้ยที่ผมมองว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ค่อย happy นะครับว่ามันมีบาง industry แหละที่มันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วเราไม่อยากทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปทำนะครับ
ครับ
อีกข้อเสียอย่างหนึ่งเลยของ consultant เนี่ยที่ผมไม่ที่ผมไม่คิดว่าจะเจอก็คือเรื่องของความเข้าใจ product consultant ใช้เวลาเข้าใจ product นานมาก กว่าเราจะสามารถเข้าใจ product ได้อย่างเจาะลึก เพราะว่าเราไม่ได้รับ information มาโดยตรง เราเราได้รับ information ผ่าน ผ่าน stakeholder ที่เป็นคน internal บางทีเขาก็ส่ง message มา สี่ห้า คนมาถึงเรามันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ทีพอเราทำ product ไปมันก็อาจจะไม่ได้ตรงตาม user requirement อาจจะไม่ได้ solve problem ให้ user ได้จริงๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น challenge ที่ consultant ที่ต้อง overcome ให้ได้
อืม
ครับผม
แล้ว พี่ตั๋งคิดว่า PALO IT เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ เรื่อง culture ของเราเรื่องเรื่องที่พี่ตั๋งคิดว่าเป็นไฮไลท์ของทาง
อืม
Palo เนี่ย มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยที่ผมชอบที่นี่มากที่สุดตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเหยียบเลยก็คือความเป็นอ่า เรียกว่าอะไรความความไว้ใจในในในตัว staff แล้วกันคือเหมือน PALO IT เนี่ยเลือกที่จะจ้างผมละแสดงว่าเขาก็คือเชื่อว่าผมเนี่ยมีความสามารถที่ทำงานในที่นี่ได้ วันแรกที่ผมเข้ามาทำงานที่เนี่ย ผมก็สามารถไปเจอลูกค้าได้เลย ผมสามารถ face customer ได้เลย แล้วก็ ที่นี่ไม่เคยปิดกั้นที่เราจะออกแบบไอเดียอะไรครับเหมือนถ้าเรามีไอเดียอะไรเรา bring to table ทุกคนยินดีที่รับฟัง ทุกคนยินดีที่ให้เราออกไปทดลอง ไม่มีใครเคยห้ามอะไรผมที่ผมจะทำอะไรตอนอยู่ที่นี่ แล้วก็เรื่อง work life balance ของที่เนี่ยก็ค่อนข้าง impress มาก เพราะว่าผมเคยเห็น consultant ที่เคยทำงานให้แบบผมเนี่ยเขาก็ดูไม่ค่อยมี work life balance เท่าไหร่แต่ที่เนี้ยที่เนี้ยมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่อง culture เองก็คือเป็นเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเรื่อง trust ในตัวของพนักงานที่นี่มี trust ในตัวพนักงานสูง แล้วก็ culture ของที่เนี่ยมันเป็น flat hierarchy ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยน opinion ด้วยกันได้หมด อย่างตัวผมเองผมก็ถามหลาย ๆ เรื่องจากน้องในทีมมันผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ผมก็ แลกเปลี่ยนความรู้กับน้องได้ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของ PALO IT เลยจุดเด่นเลยที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะ แม้กระทั่งบริษัทผมเคยทำงานก่อนเนี่ยเขาก็ ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง sustainable นี่นั่นอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ออกมาเห็นชัดมากแค่เนี้ยไม่พอมาอยู่กับ PALO IT ผมมองว่าที่เนี่ยเขา invest เรื่องของการทำ positive impact product จริงๆ เขาให้ความสำคัญกับการออกแบบ product ที่มันมีผลต่อ society หรือว่าแม้กระทั่งมีผลต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่ามันถูกเป็น part หนึ่งของการดีไซน์ มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะมองแค่ business value
ครับ
human centered design อย่างเดียว
ผมได้ข่าวว่าเราจะมี B Corp ด้วยใช่ไหมคือเราอยากได้ Certification B Corp พี่ตั๋งพอจะอธิบายให้ คนดูฟังได้ไหมว่า B B Corp คืออะไร
ได้ครับก็อย่างอ่ะอย่างอย่าง B Corp เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมได้ยินครั้งแรกตอนเข้ามา PALO IT เลย ผมไม่ get เลยด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรอ่ะแต่อย่างทุกวันเนี้ยผมเริ่มเข้าใจแล้ว B Corp B Corp มันก็คือเหมือนแบบว่า อ่าเป็นสิ่งที่ทาง PALO IT เนี่ยกำลังจะจะได้ certify อยู่ เพราะว่าเราอยากจะเป็น ethical company เป็น ethical company ในที่นี้ก็คือไม่ใช่แค่รักสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว คือเราต้องการจะมี employee fairness ทุกคนในองค์กรได้รับสิทธิผลประโยชน์เท่ากัน ทุกคนในองค์กรมี work life balance ที่ดี ทุกคนในองค์กรมี learning curve ที่ดี บริษัท invest ให้กับคนในองค์กรจริงๆ บริษัท invest ให้กับสิ่งแวดล้อม บริษัท invest ให้กับครอบครัวของในองค์กร หรือแม้กระทั่งบริษัท invest ให้กับ workplace ทำไงให้ workplace มัน sustainable ทำไงให้ workplace มัน create positive impact ให้กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่ง equality ในองค์กรนะครับแบบเรื่องง่ายๆก็อย่างเช่นแบบปริมาณจำนวนผู้ชายผู้หญิง โอเค หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันสำคัญแต่ด้วยด้วยความที่เป็น developer หรือเป็น engineer อย่างเงี้ย engineer consultant company เงี้ย value มันปริมาณผู้ชายผู้หญิงมันอาจจะ ทำให้เท่ากันยาก แต่ที่เนี่ยแบงค์ PALO IT เนี่ยก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้น มีเรื่องของการ bring lady leadership leadership ที่เป็นผู้หญิงขึ้นมาเป็น หัวหน้าทีมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือที่เนี่ยให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อันเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ B Corp ด้วย แล้วก็แม้กระทั่ง บริษัท invest time ของ พนักงานก็คือการ invest เงินนั่นแหละการ invest time ก็คือเงินเหมือนกันคือบริษัทลงทุนให้กับโซเชียลจริงๆเราออกไปทำความดีให้สังคมเราออกไปเก็บขยะเราออกไปสอนหนังสืออะไรเงี้ยครับพวกนี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งของ B Corp ทั้งหมดมันคือการทำให้บริษัทมันเป็นบริษัทที่ ethical มากขึ้นไม่ใช่แค่โฟกัสกับการ หวังผลกำไรหวังผลประโยชน์โดยที่ไม่ได้แคร์โซเชียลไม่ได้แคร์ environment ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งเป็นที่แรกกันที่ผมเห็นในตั้งแต่ผมทำงานผ่านมาสิบปีครับ
ครับ
อืม
ก็ขอบคุณพี่ตั๋งมากครับวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ได้ไอเดียใหม่ๆในการไปแบบพัฒนาตัวเอง
ครับผม
แต่ที่สำคัญนะครับก็คือหวังว่าคุณผู้ชมนะครับน้องๆที่แบบเพิ่งจบใหม่จะได้ประสบการณ์จากได้ความรู้จากพี่ตั๋งในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
Palowans Podcast May the Tech Force be with you.